东贸集团和 EMDISTRICT 欢迎大家庆祝泰中建交五十周年。
กาดต้องดูแลฝั่งนู้น ก็เลยต้องถอดออกก่อน
เออ
เออแต่ว่าเครื่องหนักมากเลยใช่ไหมเป็นทองจริง
ทองแท้ค่ะ รวมทั้งสิ้น สิบหก ล้านบาท
หรอ
ใช่ก็เลย
แล้วหายไปไหนแล้ววะ
เขาบอกให้เก็บแล้ว เขาบอกว่าดูแลไม่ทั่วถึง
ทองแท้หมดหัว อ๋อ
ที่เห็นบนเวทีสี่สิบหกล้าน ความรู้สึกสี่สิบหกล้านไงบ้างคะ
คนหัวรู้ไปหมดเลยค่ะ หนักมาก เพราะว่าทองเขาไม่ได้เป็นทองแบบกลวงๆอ่ะ
อืม
ทองแบบตันด้วยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า
อืม ก็เลยหนัก
นี่แหละ
นี่แต่เราบุญหัวเรา
บุญผัวบุญคอ
เออ
ซึ่งแน่นอนตรุษจีนเราก็ต้องอวยพรเป็น
ค่ะ ภาษาจีน
ภาษาจีน
เป็นภาษาจีนเลยยาวๆสองหน้ากระดาษ
เออ
พศ
ไป
กงสี่ฝ่าไทย
อ่า
你好，老公。
นี่ฮาวเหล่ากงนี่ฮาวเหล่ามา
นี่ฮาวเหล่าโกหวานกว่าเจียวดำนึง
ฉันอยากมี
เออ
เอาไว้พรหน่อยไว้พรหน่อย
ประมาณตรุษจีนหน่อยลูก
ได้ค่ะ ก็ตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็อย่างที่หลาย ๆ คนหวังไว้แล้ว ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เออ
แล้วก็เงินทองไหลมาเทมา รวยรวยรวยเฮงเฮงนะคะ ขอให้สิ่งที่พูดมาเป็นสมหวังด้วยค่ะ
เออ อย่างเช่นโบว์เมลดาที่ตอนนี้ละครปังมาก
ปังมาก
แค่ไม่กี่ อี พี
คนชื่นชอบชื่นชมทั่วบ้านทั่วเมือง
เออ
รู้สึกอย่างไร
เออ
ภูมิใจค่ะที่ทุกคนได้ได้มานั่งหัวเราะกัน ได้กลับมาดูละครอีกครั้งหนึ่ง
คนเขิน แต่ว่าเห็นเห็น feedback เห็นเรตติ้งใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมาอะไรเงี้ย
ก็ขึ้นเรื่อยๆอะไรขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจค่ะที่คนแบบ
เออ
เขารีบกลับบ้านไปดูละครกันด้วย บางคนก็รอดูย้อนหลัง
เออ
สรุปเป็นตัวเองหรือว่าเป็นบท
ตอนนี้
เล่นเป็น
เป็นเป็นตัวเองหรือเป็นบทละคร
เป็นละคร
เออ หลายคนบอกว่า
เพราะคน เพราะคนบอกว่าเราไม่ได้เล่นเป็นบุญตาเราเล่นเป็นตัวเอง
เราเป็นตัวเอง
แล้วกับโบคุณตากับโบ
ไม่เหมือนเลยตัวจริงไม่เหมือน
ฮะ
ไม่เหมือนเลยเหรอ ไม่เหมือนเลยเหรอ
ไม่เหมือน
เออ คือไม่ต้องอินพอไว้เลยในเรื่องคือต้องแบบสวมบทบาท
สมบทบาทค่ะ เราเราไม่มีการเอาตัวตัวเองเข้าไปเล่นเลยเด็ดขาด
อ่า
เรายึดเป็นนักแสดง
แล้วฉากตรงฉากเต้นอะไรอย่างเงี้ยวง
เราไม่ได้ดิว
twerk นี่เราไม่ได้คิด
เขาบีบมาว่าอยากให้ดู international
อ๋อ
เราไม่ได้ดิวร่วมกับใช่ไหมว่าเอาตัวโบเข้าไปใส่ในบุญตา
ไม่ดิวเลยป้าแจ๋วเขาบอกไม่ชอบให้ใครเอาตัวเองเข้ามาใส่ในตัวละคร เขาบอกว่ามันดูไม่ professional
เราก็เลยฝืนเลยเล่นไปฝืนไป
ใช่
ก็แสดงว่าท่า ทเวิร์ก คือจริงๆตัวจริงเราทำไม่เป็นเลย
เออไม่เป็นเลย
ไม่ค่อยถนัด
อ่า
คือถ้าวันนี้ให้ทำให้ดูนี่ทำไม่ได้แล้ว
ไม่ค่อย
อ๋อ
จะปะจะจะปะจะจะ
เห็นเห็นบอกว่า twerk นี่แหละเป็นเหตุที่บอกว่ามีแบบความเชื่อเนาะเจ้าที่เจ้าทางมาทักทายอะไรเงี้ยเออเล่าให้
ใช
หรอ
ฟังหน่อย่เออ
คือเราอ่ะดันไปแบบ เล่นพิเรน
เออ
เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอก เออ
ว้ายและใหญ่มาก แล้วยิ่งใหญ่มาก
เยี่ยม
เรียกว่าได้เออ
อ่ะต่อต่อ
อะไรนะ
ต่อต่อยังไง
อ๋อ
อ่า
คือชุดอะ
เออ
มันเป็นผ้าถุงเนาะโจงกระเบนอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในโบอะใส่กางเกงขาสั้นที่ไม่ใช่แบบซับในอะค่ะ
อ่า
อ๋อ
โบก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะไม่แบบพิเรนอะไรเกินไปก็คือถอดแล้ว
อ่า
เออ
เพราะว่ามันหมดซีนแล้วอะไรเงี้ยเป็นซีนสุดท้ายสี่ทุ่มแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อหมด
ก็คือ ไม่มีอะไรแล้วแหละแบบไม่น่าเจออะไรแล้วอะไรเงี้ยขึ้นรถเช็ดหน้าแล้วก็บิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บวนวนวน
เออ
เหมือนมีคนชะโงกหน้ามามอง
เออจากนอกรถเหรอหรือว่าในรถ
อ่า
ในรถ
อุ้ย
โบก็เลยแบบเฮ้ย เวลาเราล้างหน้ารถเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
นี่ล่าสุดเรามาคุยกันเรื่องผีแล้วเหรอ
ไม่ใช่ได้ได้ยินเห็นไปออกรายการไงก็เลย
เออเนี่ยแหละมัน
อ๋ออ่ะใช่ใช่นั่นแหละก็เลยแบบ
เออ
คนหัวลุกกันไปเปิดไฟกันไปในรถอะไรเงี้ย
แล้วแล้วหนูไปไหว้ไปขอท่านยังไงบอกว่าเออ
เออไปขอขมาหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครเนาะก็เลยแบบให้หมอดูอะเขาดูให้ว่า
อ่า
เราเจอผีจริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองเขาบอกว่า วันนั้นอะวันที่เจอวันไหนก็เลยบอกเขาเจอเมื่อวานเขาบอกวันนี้วันพระเมื่อวานวันโกน
อ๋ออุ้ย
ไซยา
แล้วเราต้องขึ้นไปปะเนี่ย
อยากไปเที่ยวไหนแค่นั้นแหละ